สวัสดีค่ะลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาแล้วพร้อมกับสถิติของสูตรหวยในงวด สิบหก กรกฎาคมนะคะงวดนี้เนี่ยหวยออก สาม สอง สี่ กับ สอง หก สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีสูตรหลายเล่มเลยนะคะ ที่ในร้าน Lotto สองสามสี่ ขายแล้วก็เข้าดี เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะมา โชว์ให้ดูว่าเล่มไหนเข้าอะไรยังไงกันบ้างที่จะเป็นสูตรหวยรายครึ่งปีและปฏิทินที่ร้านของ Lotto สองสามสี่ ขายนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากตามต่อเพราะว่ายังมีหลายเล่มนะที่เพิ่งออกมาอย่างเช่นอย่างมหาโนเอ่อมหาอุดคำชะโนดเนี่ยเพิ่งออกมาเล่มใหม่นะคะ เล่มสิ้นปีเนาะเงินล้านสอบางพลัดนะคะ ช่อเงินอะไรพวกนี้นะคะ ก็เพิ่งออกเล่มใหม่มาหยีปัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถสนใจตามต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต ตรงนี้เลยนะ หรือ ก็ใครถนัด ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท lotto สองสามสี่ นะคะ Facebook Shopee Lazada ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือถ้าสนใจสอบถามหรือยังไงก็แชทมาพูดคุยได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวแอดมินรอตอบอยู่ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ อยากให้แอดมินทำอะไรให้ยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ YouTube ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างที่เราจะทำกันเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูกันเล่มแรกที่สูตรมหาอุดก่อนเลยนะคะ ก็เล่มใหม่นะคะเพิ่งออกมาเลยนะ สดๆร้อนๆก็คือ สิบหก กรกฎาคมงวดนี้เป็นงวดแรกที่ใช้ใช้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นงวดสิ้นปีเลยนะคะ ก็ใช้กันไปยาวๆเลยเนาะอ่าเรามาเริ่มดูข้างในของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเลขประจำวันแบบนี้นะคะ วันอาทิตย์อย่างแบบวันหวยออกวันอะไรหวยออกวันจันทร์ก็จะมีเลขเด่นประมาณนี้ลองเอาไปจับเทียบดูได้นะคะอ่าเรามาดูกันนะคะ งวด สิบหก กรกฎาคมนะคะงวดนี้เข้าเป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ เอางวดนี้ก่อนนะ สาม สอง สี่ กับ สอง หก เข้ายังไง งวดนี้เด่นหกเข้านะคะ เด่นหกเข้าเนาะแล้วก็มีสองมีหกนะคะ สอง สี่ ข้างบนเข้าตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ สอง หก หก สอง ข้างล่างเข้ากับตัวด้วยนะคะ เวลาลูกค้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ย อย่าลืมกลับตัวซื้อนิดนึงนะคะ มันจะได้แบบเออเขาจะได้กันเอาไว้เนอะกันเอาไว้นี่ สอง สี่ แล้วก็ สอง หก หก สอง ข้างบนมหาอุดเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะงวดนี้เข้าบนเข้าล่างเลยอย่างนี้เลยนะ เอ๊ะแล้วงวดเก่าเป็นยังไงแอดมินดูซิมันเข้ามากี่งวดแล้วนะ แอดมินว่าเขาของเขาเนี่ยเข้ามาหลายงวดแล้วนะลูกค้าเดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้เล่มเก่าของแอดมินเองนี่เล่มเก่านะ มาดูกัน คือต้นต้นปีอะแผ่วไปนิดนึงแต่ว่า ช่วงสิ้นปีเนี่ยใช้ได้ เออหนึ่งกรกฎาคมแอดมินลืมวงนะ ขอโทษทีนะคะ เออสองสี่หกกับเก้าหนึ่งเนาะสองสี่หกกับเก้าหนึ่งสองสี่หกกับเก้าหนึ่งงวดนี้โอ้ sorry มากๆเลยนะคะ อ่าเข้าเก้าหนึ่งข้างล่างนะคะเข้าเก้าหนึ่งข้างล่างนะงวดที่แล้วนะคะอ่าเข้าเก้าหนึ่งข้างล่างนะแล้วก็งวดสิบหกมิถุนาล่ะสิบหกมิถุนาก็เข้าเก้าสองข้างบนนะคะสามเก้าสองนะเข้าเก้าสองข้างบนหนึ่งมิถุนาเข้าสามตัวโต๊ดเลยนะคะลูกค้าอย่างนี้เลยห้าสามสองของเขานี่มีเข้าสามตัวด้วยนะอ่าก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนาที่เข้าติดๆนะหนึ่งมิถุนาสิบหกมิถุนานะคะหนึ่งกรกฎาคมแล้วก็มางวดนี้นะคะงวดนี้สิบหกกรกฎาคมเข้ามาเป็นงวดที่สี่แล้วนะคะสี่งวดติดนะคะอันมินเขียนเอาไว้เลยอย่างนี้เลยนะอ่ะใครอยากตามต่อของมหาอุดนะคะตามได้เลยนะสำหรับ ถึงสิ้นปีเลยนะจ๊ะอ่ะต่อกันเลยนะคะที่สูตรต่อไปที่น่าติดตามก็คือสูตรคำชะโนดนะคะมาคำชะโนดอันนี้เล่มเก่านะอันนี้เล่มใหม่อ่ะเรามาดูกันนะเล่มใหม่เช่นเดียวกันนะสิบหกกรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะเล่มนี้เนี่ยเอ่อ งวดนี้เข้าสองกับหกนะคะแล้วก็เด่นสองนะสองได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแล้วก็ยังมีเอ่อสองสี่อยู่ตรงนี้สองสี่ข้างบนนะคะและสองหกหกสองข้างล่างอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า อ่าได้ทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะนี่มีสาม สอง สี่นี่มีสองมีสามมีสองมีสี่เสียดายมากเลยนะคะคำชะโนดเนี่ยเขาเข้าสามตัวบ่อยนะอ่าลองไปตามดูของสำหรับในถึงสิ้นปีหลังนะคะแล้วก็งวดที่แล้วงวดที่แล้วแอดมิน ไม่ได้ทำไว้เนอะสอง สี่ หกกับเก้า หนึ่งเข้าไหมคะ อ่าสอง สี่ หกกับเก้า หนึ่งอ๋องวดที่แล้วคำชะโนดไม่เข้านะเว้นไปงวดหนึ่งเนาะเพราะก่อนหน้านี้เข้าสามตัวโต๊ดนี่เห็นไหมแล้วก็มีเข้าสองตัวมาเรื่อยๆนะคะมีมีมีมานะอย่างนี้เลยนะนี่โอเคอันนี้ก็คือสูตรคำชะโนดนะคะเล่มใหม่ถึงปลายปีขายแล้วนะคะ ต่อกันนะคะที่สูตรต่อไปเสือตกถังลาภทวีคูณนะคะเล่มนี้มาอีกแล้วนะงวดนี้เสือตกถังพลังเงินดีที่เป็นปกเต่าไม่เข้านะคะงวดที่แล้วเข้าสามตัวไปงวดนี้ไม่เข้านะแต่ไม่เป็นไรอยากให้ตามต่อนะเล่มนั้นก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียว อ่าเสือตกถังลาภทวีคูณในเล่มนี้นะคะงวดนี้เนี่ยสาม สอง สี่กับสอง หกเข้าวิ่งเลขรองสองและสองตัวสอง หกข้างล่างตรงๆเลยนะคะลูกค้าสองตัวสอง หกข้างล่างตรงๆเลยนะคะสำหรับเสือตกถังนะนี่เห็นไหม ไอ้สถิติเขาใช้ได้อยู่นะงวดที่แล้วเข้าวิ่งก่อนหน้านี้เข้าวิ่งกับสองตัวนี่เข้าวิ่งกับสองตัวประมาณนี้เนี่ยนะรัวๆกันมาเลยนะคะรัวๆกันมาเลยนะนี่อย่างนี้เลยนะคะก็งวดนี้เข้าเป็นงวดที่อันนี้เจ็ดใช่ไหมแปดงวดที่เก้าแล้วนะคะลูกค้าเก้างวดติดแล้ว เก้างวดติดแล้วสำหรับเสือตกถังนะสำหรับเสือตกถังนะคะอ่ะก็จะใช้ได้จนถึงสิบหกกันยายนก็เหลืออีกสี่งวดเลยนะคะสั่งซื้อกันได้เลยนะ ต่ออีกเล่มหนึ่งที่น่าติดตามในตอนนี้นะ ก็คือตำราปักธงชัยเล่มบนนะคะ ลูกค้าเล่มบนนะ เล่มนี้อันนี้ก็จะใช้ได้ถึงปลายปีเลยนะ สามสิบธันวานะ ทำไมถึงน่าสนใจอ่ะเรามาดูกัน สิบหก กรกฎาคมในงวดนี้นะคะ ข้างบนออก สาม สอง สี่ งวดนี้ สี่ เข้า สี่ เข้านะคะ อ่า เลขสี่เข้า แล้วก็เลขสองนะ สองมา สี่มา แล้วก็สอง สี่ ข้างบนตรงๆเลยจ้า นี่เห็นไหมคะ สอง สี่ ข้างบนตรงๆ ดับหลักสิบนะคะ ให้ออกสอง ให้เก้ามา ดับอยู่ ให้ศูนย์มา ดับอยู่นะคะ นี่ งวดที่แล้วของเขาก็เข้านะ นี่ สี่ หก เห็นไหม แล้วก่อนหน้านี้ก็เข้าสองตัว สอง เก้า ข้างบนนะคะ อ่า แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เข้ามานะ นี่ใช้ได้เลย นี่ สามงวดติดแล้ว เขียนไว้ก่อน แบบนี้เลย น่าติดตามนะคะ สำหรับตำราปักธงชัย อันนี้เฉพาะคนที่ชื่นชอบรางวัลที่หนึ่งหรือเล่มบนเท่านั้นนะคะ เอาละ ต่อกันที่สูตรเงินล้านเลย มางวดแรกของเล่ม สิบหก กรกฎาคมนะคะ สิบหก กรกฎาคมนะ มา ก็หลังจากที่หลุดไปงวดงวดเดียวนะคะ คืองวดต้นปีของเขาเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วก็หลุดไปแค่งวดเดียวก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมท้ายเล่มเก่าเนาะ ส่วนเล่มใหม่ สิบหก กรกฎาคมกลับมาเข้าอย่างสวยงาม วิ่งสามนะคะ วิ่งสามเนาะ มีสาม มีสี่นะจ๊ะ สองตัว สอง สี่ สี่ สอง อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ข้างบนนะ สอง สี่ สี่ สอง นะคะ อ่า ก็กลับมาเข้าอีกแล้วทั้งสูตรเงินล้านนะคะ เล่มนี้จะใช้ได้จนถึง สอง มกราคมก็ถึงสิ้นปียาวๆไปนะ ตามได้เลยสูตรเงินล้านนี่ขายดีตอนนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะ และสูตรที่เพิ่งออกก็คือสูตรสอบางพลัดนะคะ มา สอบางพลัดก็เล่มใหม่เริ่มเลย สิบหก กรกฎาคมนะคะ สาม สอง สี่ กับ สอง หก งวดนี้ หก มาและ สอง ตัว หก สอง สอง หก ข้างล่างนะคะ ลูกค้าข้างล่างนะคะ สำหรับสอบางพลัดนะ โอเค อ่า และเล่มนี้จะใช้ถึง สามสิบ ธันวาสิ้นปี เพราะว่าเล่มใหม่เพิ่งออกนะคะ แล้วก็อีกบะอีกสูตรนึงก็คือสูตรช่อเงินนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ สองเล่มนี้นะ สอบางพลัดกับช่อเงินนะคะ สอบางพลัดกับช่อเงินนะ อ่ะ ช่อเงินก็คือเล่มนี้ นี่เขาจะออกมาคู่กันนะคะ ถ้าใครตามตามได้เลยนะคะ ต่อกันที่ สูตร สิบเมตรนะคะ ช่วงนี้ขายดีเลยนะคะ ลูกนี้คนตามเยอะเลยสูตรสิบเมตรนะ อ่า ดูในงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมนะคะ งวดนี้เข้าสองข้างบน เข้าสี่ข้างบน สองตัว สี่ สอง สอง สี่ ไม่มีแต่มีสองข้างล่างและสอง หก ข้างล่างตรงๆเลยนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือสูตรสิบเมตรนะคะ สูตรสิบเมตรนะ อ่า เออ ทำไมคนถึงตามหรอ ก็ช่วงนี้เขาเข้าหลายงวดแล้วนะ รู้สึกนะ รู้สึกนะ แอดมินก็รู้สึก เดี๋ยวเปิดดูเลย สิบหก กรกฎาคม แรน หนึ่ง กรกฎาคม สิบหก มิถุนา อ่าหนึ่งมิถุนานี่ก็จบงวดนะคะอืม ประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรสิทธิ์เมธนะคะเข้าบนเข้าล่างงวดนี้ไปตามดูได้แล้วก็ใช้ได้ถึงสิบหกเอ่อสิบหกพฤศจิกายนนะคะยาวๆไปเลยนะ เอาล่ะคำชะโนด วี เอส มหาอุดนะคะสองงวดที่แล้วคือฮากันมากเลยนะงวมาแล้วก็งวดนี้ก็ยังเข้าตัวเด่นอย่างที่แอดมินเคยบอกสองงวดที่แล้วคือฮาเห็นไหมเข้าสามตัวโต๊ดมางวดที่แล้วสอง สี่ หกกับเก้า หนึ่งไม่เข้านะคะบอกเลยและมางวดนี้สาม สอง สี่กับสอง หกเข้าวิ่งสี่กับเข้าวิ่งหกนะคะเข้าวิ่งสี่กับเข้าวิ่งหกนะคะสองตัวสามตัวยังไม่มานะจ๊ะแต่ยังไงตามต่อได้จริงมีสอง สี่อยู่ตรงนี้แต่ว่ามันเป็นข้างล่างเนาะโอเค คัมภีร์มหาเศรษฐีนะคะงวดที่แล้วเข้าสวยเลยบนล่างงวดนี้เข้าเฉพาะ ข้างบนนะคะเดี๋ยวนะคะ อ่า งวดนี้สาม สอง สี่ให้สี่มาหลักหน่วยนะคะสอง สี่ สี่ สองยังไม่มีนะข้างล่างไม่เข้านะงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างเลยนะเข้าบนเข้าล่างเลยงวดนี้เข้าเฉพาะตัววิ่งนะจ๊ะสำหรับคัมภีร์สร้างบุญแล้วก็ใช้ได้จนถึงหนึ่งตุลาคมนะคะเล่มนี้นะอ่ะต่อกันที่เลขนำโชคนะคะเลขนำโชคก็เพิ่งออกเล่มใหม่มาไม่นานนะเรามาดูในส่วนของสูตรดับแม่นจริงกันดีกว่างวดนี้เสียดายมากๆเลยนะเนี่ยงวดที่แล้วนะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะวันนี้เลขดับของอาจารย์แม่นจริงเนี่ยข้างบนก็ดูได้เลยนะคะข้างบนเนี่ยยี่สิบคู่ชุดบนสอง สี่ไม่มีเห็นป่ะมีสิ่งเจ็ดแล้วก็มีสอง ห้าเลยก็คือดับอยู่แต่ว่ายี่สิบชุดล่างเนี่ยเสียดายก็คือหวยออกสอง หกเนี่ยเขาให้สอง หกมาอันนี้หลุดนะคะก็บอกเลยว่าหลุดเนาะไม่เป็นไรก็อยากให้ตามต่อนะจริงๆเนี่ยสถิติดีเนี่ยถ้าดูตั้งแต่ต้นปีเลยเห็นป่ะอ่าเข้ามาใช้ได้เลยนะคะเลขดับดีเลยส่วนเลขเกิดเป็นอย่างไร เลขเกิดเลขเกิดก็เข้าดีเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันเอางวดนี้ก่อนนะสิบหกกรกฎาคมสาม สอง สี่กับสอง หกในส่วนของเลขนำโชคนะคะสอง สี่ สี่ สองไม่มีนะเข้าตัววิ่งส่วนแม่นจริงนะคะแม่นจริงสอง หกนะคะมีไหมเอ่ยนี่สอง หก หก สองข้างล่างอยู่นี่นะคะนี่เห็นไหมเลขนำโชคนะอ่าในส่วนของแม่นจริงถ้าถามแอดมินนะแอดมินว่าตรงแม่นจริงอ่ะแม่นกว่าก็คือเข้าบ่อยกว่านี่อย่างงวดนี้นะงวดที่แล้วก็เข้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะงวดก่อนหน้านี้ก็เข้าสองเก้าอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยลองตามดูได้นะคะในส่วนของแม่นจริง วี ไอ พี นะคะทั้งเลขเกิดและเลขดับในส่วนในเลขนำโชคก็ใช้ได้จนถึงสิบหกพฤศจิกายนเลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งอยากจะแนะนำนิดนึงคือเลขเกิดอ่ะมันไม่เข้าลูกค้าแต่เลขดับเนี่ย ดูนี่ สิบหก กรกฎาคมอันนี้คือสูตรหยี่ปัวนะคะ สูตรหยี่ปัวก็เพิ่งออกมาใหม่นะ ใช้ไปแค่สองงวดเอง สิบหก กรกฎาคมนะคะ งวดนี้เลขเกิดไม่เข้า แต่เลขดับเห็นป่ะ ดับบนให้เจ็ดมาดับอยู่ ดับล่างให้เก้ามาก็ดับอยู่นะคะ คนชอบเอาเลขดับของหยี่ปัวไปตัดมากเลยนะคะ ที่เขาขายดีจริงๆเลขเกิดเฉยๆนะ คนชอบเลขดับมากกว่านะ อ่างวดที่แล้วก็เข้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ข้างล่างแล้วเลขดับเก้าก็ได้ เลขดับห้าข้างล่างก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสูตรหยี่ปัวแล้วก็เล่มที่แล้วสถิติดีมาก ขอบอกไปตามดูได้นะคะ เล่มใหม่พร้อมส่งนะนะ ต่อที่ สิบสอง ราศีนะคะ สิบสอง ราศีก็ใช้ได้อีก สี่ งวดเช่นเดียวกันนะคะ สถิติช่วงหลังๆนี่เริ่มดีเลยนะ จะบอกให้นี่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ สิบหก มิถุนายนก็เข้า หนึ่ง กรกฎาคม อ่า ก็เข้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ข้างล่างนะคะ สิบหก กรกฎาคม สามสองสี่ กับ สองหก นะคะ เข้าวิ่งหลักร้อยสาม สองสี่สี่สอง ไม่มี มี สองหกหกสอง ข้างล่างนะคะ ลูกค้า นี่ อันนี้ก็ข้างล่างนะ งวดที่แล้วนี่ โอเค นี่ข้างล่างข้างล่างนะคะ สำหรับ สิบสอง ราศีนะ อันนี้เลยนะจ๊ะ ต่อกันที่เซียนเต๋าปะทะถุงเงินนะคะมา ในงวด สิบหก กรกฎาคม งวดนี้นะคะ สามสองสี่ กับ สองหก งวดนี้เข้าวิ่งสาม สองสี่สี่สอง ไม่มีแต่มี หกสองสองหก ข้างล่างอยู่ตรงนี้นะคะ สองหกหกสอง ข้างล่างนะจ๊ะ นี่ก็คือเซียนเต๋าปะทะถุงเงินนะคะ นี่ก็เข้างวดที่แล้วเข้าวิ่ง ก่อนหน้านี้เข้าบนเข้าล่างแบบนี้เลยนะ เข้าวิ่ง เข้าสองตัว เข้าวิ่ง เข้าสองตัว นี้เลยนะ เข้าวิ่ง เข้าสองตัวอย่างนี้เลย เซียนเต๋านะคะ เล่มนี้สถิติค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ เหลืออีกสี่งวดนะคะ ลูกค้าซื้อได้นะ เล่มละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อที่เข็มทิศชีวิตนะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆเลย แอดมินบอกแล้วเล่มนี้นี่ ใช้ได้เลยนะ ซูเปอร์โฮส ซูเปอร์โฮส มา สิบหก เมษายน สอง พฤษภา สิบหก พฤษภา จริงๆ สิบหก พฤษภาเข้าหรือเปล่า ทำไมไม่ได้วงสงสัย แอดมินจะโฉบไปเที่ยวนะ สิบหก พฤษภาหวยออก สามศูนย์เก้า กับ แปดเจ็ด ขออนุญาตนะคะ สามศูนย์เก้า ใช่บอ กับ แปดเจ็ด นะคะ สามศูนย์เก้า กับ แปดเจ็ด นะคะ เข้าวิ่ง แปด อ๋อ มันเข้าวิ่งอย่างเดียว ก็เลยบ่ได้วงเด้อ อ่า หนึ่ง มิถุนา แต่ไม่เป็นไรก็เข้ามาเรื่อยๆ นี่ หนึ่ง มิถุนา สิบหก มิถุนา เข้าบนเข้าล่าง หนึ่ง กรกฎาคม เข้า สาม ตัวเด่น แล้วก็เลขเข้าล่าง เก้าหนึ่ง ตรงๆ ส่วนงวดนี้ สิบหก กรกฎาคม มี สี่ นะคะ มีเลขเด่น สี่ และ สอง ตัว สี่สองสองสี่ ข้างบนตรงนี้เลยนะคะ สี่สองสองสี่ ข้างบนนะ แต่ เก้าหนึ่ง เออ ขอโทษค่ะ สองหกหกสอง ไม่มีนะ มี สี่สองสองสี่ ข้างบนแบบนี้ สำหรับสูตรเข็มทิศชีวิต และเล่มนี้ใช้ได้จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ อ่า ใครอยากได้สั่งซื้อได้นะ ยังเหลือแต่ไม่เยอะแล้วนะ อันนี้คือสั่งมาเพิ่มรอบสุดท้ายแล้วเจ้าของบอกว่า หมดสต็อกลงพิมพ์แล้วจ้า ต่อกันที่ไดอารี่ ไดอารี่ My Plan นะคะ งวดนี้ สิบหก กรกฎาคมแบบนี้นะ ไม่รู้แอดแอดมินเห็นน่ะ ลูกค้าเห็นหรือเปล่า สาม สอง สี่ กับ สอง หก เข้าตรงนี้เลยลูกค้า สอง สี่ ข้างบนตรงๆเลยแบบนี้เลยนะคะ สาม สอง สี่ นะคะ กับ สอง หก นะ สอง หก ข้างล่างไม่มานะคะ แบบนี้เลย งวดที่แล้วก็เข้าล่าง เก้า หนึ่ง นะคะ เก้า หนึ่ง นะ ก่อนหน้านี้นี่เข้า เอ่อ สอง เก้า เก้า สอง ข้างบน อ๋อ นี่งวดที่สี่แล้วนะ สอง ศูนย์ ข้างล่างนะคะ อ่า งวดที่ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ข้างบนนะคะ อ่า นี่เข้าเป็นห้างวดติดแล้วนะคะ สำหรับไดอารี่นะ ขอแอดมินเขียนเลย มันเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปแบบไอ้นี่เนาะ ใครชอบเลขไหนเล่นได้เลยทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือไดอารี่นะคะ เล่มละห้าสิบเท่านั้นใช้ได้ถึงสิ้นปีเช่นเดียวกันนะ โหราศาสตร์ชุดเด็ดนะ แอดมินคิดว่านะ สิ้นเดือนนี้น่าจะมาใหม่ เพราะว่าหนึ่งสิงหาเป็นงวดสุดท้าย ถ้ามาใหม่ก่อนอาจจะขออนุญาตอาจารย์นะคะ ก่อนหวยออกนะ ถ้าแอดมินทำคลิปเสร็จก่อนหนึ่งสิงหา ก็จะรีบเอามาลงให้ จะเอาหนึ่งสิงหามาแจกฟรีกันด้วยนะ มีทั้งเลขเกิดทั้งเลขดับนะคะ ต้องขออนุญาตอาจารย์เลยนะคะ มาในงวด สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ สาม สอง สี่ กับ สอง หก งวดนี้จับมือโหราศาสตร์เข้าตัววิ่งสามนะ เข้าเฉพาะตัววิ่งสามอย่างเดียวและหลักร้อยสามนะคะ หลักร้อยสามนะ อ่า แต่ก็ยังเข้าจริงๆเขาเข้ามาหลายงวดแล้วนะนี่ เปิดหนึ่งกรกฎาคมเข้านะคะ เนี่ยเจ็ดงวดแปดงวด อ่า นี่วันนี้เป็นงวดที่เก้าแล้วนะคะ เก้างวดติดนะคะ เก้างวดติดนะ แอดมินชอบแบบให้มันติดติดกันแบบนี้เลย นี่เห็นไหมเข้าแบบนี้เลย สองตัว สองตัว สองตัวนะคะ สองตัว สองตัว สองตัวแบบนี้เลยนะ อ่ะ แล้วมาดูเลขดับกันดีกว่า เลขดับรางวัลที่หนึ่ง เลขดับรางวัลที่หนึ่ง สิบหก กรกฎาคม สาม สอง สี่ หวยออกศูนย์นะคะ หวยออกศูนย์ก็ดับอยู่นะจ๊ะ ดับอยู่นะ ส่วนในเลขเลขท้ายสองตัวนะคะ สิบหก กรกฎาคม ดับเลขท้ายสองตัว หวยออก สอง หก ให้ศูนย์มา ดับอยู่นะคะ very good mini heart เลยนะ โอเค อันนี้ก็คือโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะ เดี๋ยวยังไงสิ้นเดือนนี้รอติดตามกันนะคะ ถ้าใครอยากติดตามเนี่ยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนิดหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ปฏิทินบ้างนะคะ ปฏิทิน อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันปฏิทินก่อน
ในส่วนของปฏิทินคำชะโนด วี เอส มหาอุดปกสีขาวนะคะ งวดนี้ก็เข้าบน สอง สี่ ข้างบนตรงๆ ข้างล่างเข้า หก สอง สอง หก ข้างล่างนะคะ เลขนี้ตอนนี้กำลังขายดีแล้วนะคะ เราก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะ อ่า ยังไงลองตามดูได้นะคะสำหรับปฏิทิน วี เอส คำชะโนด คำชะโนด วี เอส มหาอุดนะคะ ต่อกันที่ปฏิทินรวยรวยนะคะงวดนี้เนี่ยเลขตรงวันที่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสอง สี่ แล้วก็หก สอง สอง หกนะคะ ส่วนเลขข้างล่างเข้าวิ่งสองกับหกนะคะ อันนี้มาจากปฏิทินรวยรวยนะคะ
อ่าแล้วมาต่อกันที่ปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะคะ แม่น้ำหนึ่งเป็นยังไงบ้างมาแม่น้ำหนึ่งในงวดนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับรวยรวยเมื่อกี้นะคะ ตรงเลขวันที่เนาะแอดมินคิดว่าเลขวันที่มันดูคล้ายๆกันจังเลยมา สาม สอง สี่กับสอง หกนะคะ นี่มีหกนะคะ มีสี่นะคะสอง สี่ข้างบนตรงๆเลยสอง หก หก สองข้างล่างนะคะกับตัวตรงนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะจ๊ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างแบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็ในเลขธูปปู่นะคะ มีสอง มีสามนะคะ เลขวิ่งเนาะ แล้วก็เอ่อสอง สี่ สี่ สอง สอง หก หก สอง โอเค อันนี้ผ่าน ก็คือเข้าเฉพาะตรงเลขวันที่นะคะสำหรับแม่น้ำหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อกันนะคะที่ท่านท้าวเวสสุวรรณ มาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ของเพิ่งมาเพิ่มแอดเอ่อเจ้าของเขาไปเก็บมาจากต่างจังหวัดนะคะแอดมินก็เพิ่งได้มาเพิ่ม ใครที่สั่งไว้สั่งรอได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งให้นะ โอเค ก็เลขตรงวันที่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นหกเป็นสี่นะคะสองตัวสอง สี่ข้างบนสองตัวสอง หกข้างล่างนะคะ ทั้งบนทั้งล่างแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเลขข้างล่างขุมทรัพย์มหาเทพเนี่ยเข้าวิ่งสองอยู่ตรงนี้ลูกค้า อ่า แต่ไม่มีสอง สี่กับสอง หกเสียดายมาก อ่าแล้วตรงนี้มีสี่ หกไม่เข้านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มานะคะ ก็จะเข้าประมาณนี้นะคะ ของขุมทรัพย์มหาเทพนะท้าวท้าวเวสสุวรรณ ต่อกันนะคะที่สุดคำชะโนดสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เป็นอย่างไร เป็นอย่างไรมาดูกัน แสดงอ่า เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะ ก็เลขตรงวันที่มีหกมีสี่เช่นเดียวกันเป๊ะสอง สี่ หก สองนะคะ บนกับล่างเนาะแล้วก็เลขตรงข้างล่างนะคะ ในส่วนของเท่าแก่น้อย วิ่งหกเข้าข้างล่างนะคะ มีหกเข้าข้างล่าง เทพทันใจมีสองมีสามนะคะ มีสองกับสามเด้อ ป้างไฟเงินล้านมีเลขสี่นะจ๊ะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนดปกสีฟ้านะคะ ลูกค้าช่วงนี้ขายดีนะ ช่วงนี้ขายดีเลยคนเอาไปแชร์กันเยอะเลยนะคะสำหรับเล่มนี้นะโอเค เรียบร้อยนะคะ จบแล้วสำหรับสถิติของสูตรหวยในงวดนี้นะจ๊ะ ใครชื่นชอบเล่มไหนอยากติดตามในงวดต่อๆไป ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ของพร้อมส่ง แอดมินพร้อมส่งนะคะ ก็ เอ่อสั่งซื้อได้ทุกช่องทางวันรุ่งขึ้น แอดมินจัดส่งของให้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสนใจหรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแชท แชทมาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ แล้วก็สมาชิกเก่าของร้าน Lotto สองสามสี่ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย